แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสาม แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อหนึ่ง สามร้อยสามสิบ คูณสอง วิธีทำบรรทัดแรกนะคะ เขียน สามร้อยสามสิบ ตั้งหลักเลขให้ห่างกันนะคะ ระหว่างหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย อย่าเขียนติดกันจนเกินไปนะคะ คูณด้วย สอง ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำ สอง คูณศูนย์ได้ ศูนย์ นำ สอง คูณสามได้ หก นำ สอง คูณสามได้ หก ข้อหนึ่ง สามร้อยสามสิบ คูณสองได้ หกร้อยหกสิบ ตอบ หกร้อยหกสิบ ข้อสอง หนึ่งร้อยสาม คูณสาม วิธีทำบรรทัดแรก นำ หนึ่งร้อยสาม เป็นตัวตั้ง คูณด้วย สาม ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นำ สาม คูณสาม เป็น เก้า นำ สาม คูณศูนย์ได้ ศูนย์ นำ สาม คูณหนึ่ง เป็น สาม ข้อสอง หนึ่งร้อยสาม คูณสาม ได้ สามร้อยเก้า ตอบ สามร้อยเก้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง